สวัสดีครับพบกับรายการยุติธรรมวิพากษ์กับผมปรัชญาชัย ดัชยวัฒน์และพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรครับพี่วิรุตม์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เทศกาลบ้านเราที่เคยสนุกสนานเฮฮาสาดน้ำมันก็ต้องเป็นบรรยากาศที่กล่อยเงียบเหงานะฮะจากผลพวง
เฉา 2 ปีแล้วเนี่ย
2 ปีนะ
ง้างมาปีก่อนก็โอเคนะพอปีนี้
จากผลพวงการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงต้นเหตุที่มันเกิดการระบาดนะฮะก็คือมาจากการส่วยอบายมุข
อืม
สาเหตุ โควิดระบาด
อืม
3-4 รอบนะ
อืม
แล้วก็ สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและสังคม
อืมเสียหายร้ายแรง
ของไทยอย่างมากมายเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ใครรับผิดชอบทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้ครับถ้าเราจะไล่ไทม์ไลน์ที่ผ่านมารุการระบาดทั้ง
อืม
3-4 ครั้งเนี่ยมาจากหน่วยงานของรัฐปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะการรับส่วย
ใช่ครับ ใช่
จากธุรกิจสีเทาแหล่งอบายมุขอโคจรครั้งแรกนะพี่รุตสนามมวยลุมพินีใช่ไหม
อืม อืมเจ้ากรมเป็นท่าเอง
เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกตอนนั้นมติครม. 3 มีนา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
3 มีนา 63นะว่า
ว่าแม่จัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม
รวมกลุ่มมากๆใช่ไหมแต่ก็ยังฝืน
ฝืนเลยนะฝืนเลย
เลยแล้วก็เกิดการระบาดได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศก็นั่นคือครั้งแรก
อืม
ก็เป็นหน่วยงานของกองทัพบก
กองทัพบก
อยู่ภายใต้การ
มีการย้ายเนี่ยฮะ
ก็ย้าย
ไปช่วยรายการ
พลตรีราชิตนะเจ้ากรม
พลตรี เท่าที่ทราบไปกลับมาอีกเหมือนเดิมนะ
ได้กลับมาอีกนะก็จะเป็นแบบนี้ทุกหน่วยงานนะเวลาย้ายราชการไม่มีเอาผิดทางร้ายแรงอวินัยอาญา
ใช่
เหมือนกับตำรวจเหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกันก็
เหมือนกันนะ
concept เดียวกัน
อันนี้ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่ครับ
รัฐมนตรีกลาโหม
ทั้งรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ทั้งตำรวจทั้งก็นายกรัฐมนตรีนะ
ครับแล้วก็ครั้งที่สองก็ถ้าไล่ไปก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงงานเถื่อนนะ
แรงงานต่างด้าว
แรงงานต่างด้าวที่มาจากพม่ามาระบาดที่ตลาดกุ้งสมุทรสาคร
ใช่
โอ้ตอนนั้นนายกก็บอกไปไอ้เขตแดนมันยาวเขตแดนมันยาวอย่าไปดูแล
ชมโมโห 2,500
กิโลเมตรจะไปดูแลทั่วถึงได้ไงเขาว่างั้นนะ
กิโลเมตร
แต่แรงงานต่างด้าวเวลามันเข้ามาช่องธรรมชาติช่องอะไรมันต้องขึ้นรถนี่
ไม่ได้ปีนเขาเข้ามาเนี่ย <laughs> ใช่ไหมไม่ได้ว่ายข้ามน้ำที่ไหน
<laughs> ขึ้นรถมันต้องผ่านด่านอะไรเขาเรียกด่านความมั่นคงใช่ไหม
คือไอ้ 2,500 เนี่ยนะเห็นผบ.ทบ.ก็พูดนะว่าโอ้มันยาว2คุณจะไปยืนทำไม
ครับ
2,500 มันก็มีจุดที่จะเข้าได้ไอ้ที่มันเป็นเขามันก็มีใครปีนมาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ช่องทางธรรมชาติมันก็ต้องเป็นช่องทางที่มาได้แม้มันจะมีมาก
ครับ
นะฮะช่องทางธรรมชาติเนี่ยมันจะมีมากโดยเฉพาะหน้าแล้งนะมันเดินได้
เข้าง่าย
มันเข้าง่ายต้นไม้มันน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมาบีบด้วยถนนใช่ไหม
ครับ
จากเมืองกาญนี่มันมีหลายเส้นไหมมากรุงเทพ
เส้นหลักๆก็ไม่กี่เส้นนะ
ไม่ใช่เส้นหลักๆ <laughs> มันมีเส้นเดียว
ไอ้สาม
จากชายแดน
ไอ้นั่นนะ
ใช่ไหมฮะต้องผ่านไทรโยคไหม
ครับ
ยังไงก็ต้องผ่านใช่ไหม
เข้ามาราชบุรีเข้ามาปากไอ้นี่ใช่ไหมมาสมุทรสาคร
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
สุดท้ายมันถูกบีบด้วยช่องเรา
หรือจะมาทางเชียงรายมันก็ต้องเข้ามาเส้นหลักเข้า
ไม่ไอ้ทางนั้นก็อาจจะมีหลาย
มีบ้างมีบ้าง
มุมนะ เชียงรายหลายจุดแต่ก็ไม่เกิน
อ่า
2-3 จุด
ฮะ
แต่สุดท้ายมันจะเส้นเมนมันจะลงมา
ก็ต้องผ่านด่านความมั่นคงก็มีทหารตำรวจฝ่ายปกครองดูแลด่านใช่ไหมฮะ
ด่านไม่มั่นคง
ไม่มั่นคงก็มั่นคงนะเจ้าหน้าที่เขามั่นคง
ด่านเยอะแต่ทำไมผ่านได้
<laughs> ก็นั่นน่ะสิเขาต้องจ่ายส่วยยังไงพี่อย่างเงี้ย
ต้องจ่ายสิไม่จ่ายจะผ่านเหรอ
อืมก็
มันทั้งมีทั้งแบบว่าผูกกันนะฮะผูกกันกับไอ้พวกที่ลักไก่
อืม
ก็อาจจะหลุดรอดมาบ้างนะแต่ถ้าตรวจดีๆนะ
อืม อ่า
ฮะไม่พวกนี้เขาจะรู้ไง
อืม
จะรู้ว่าไอ้พวกที่เขามีบัญชีอยู่อย่างนี้ก็โอเคนะฮะ
ครับ
มันถึงต้องมีหลายหน่วยการมีหลายหน่วยมันดีนะ
ฮะ อืม
มีทั้งทหารมีทั้งตำรวจมีทั้งฝ่ายปกครองอยู่เนี่ย
ก็จ่ายเยอะไง
ก็แบบด่านแบบนี้ต้องจ่ายเยอะ
จ่ายเยอะขึ้น
<laughs> ต้องเคลียร์หลายหน่วย
เห็นไอ้พวกแต่
แต่ก็ยาก
ไอ้พวกนายหน้าเนี่ยมันต้องจ่ายหัวละเป็นหมื่นนะกว่าจะถึงสมุทรสาครนะใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ว่าด่านที่ สำคัญที่สุดคือด่านของตำรวจ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ฝ่ายอื่นเนี่ยเขาตั้งไม่ได้
อืม
นะฮะ ตั้งไม่ได้ถ้าไม่มีตำรวจนะ
ครับอันนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
ใช่ มันเข้ามาท่านนายกก็พูดใช่ไหมไปต่อว่าผู้ว่าว่า
อ่า อืม
ท่านผู้ว่าก็บอกว่าอะไรนะบอกว่ามันเกิดจากแรงงานต่างด้าว
อืม อ่า
หนีเข้าเมือง
อ่า
ท่านก็บอกรู้แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่าเข่งในคอรมอเลยนะเข่งในคอรมอเลย
<laughs> มันมายังไงตอนนั้น มันรู้แล้วว่าต่างด้าวแล้วมันมายังไง
<laughs> มายังไง
จะไปถามผู้ว่าอะไรไงผู้ว่าก็อยู่สมุทรสาคร
อืม
ต้องไปถามนู่นเนี่ย
นู่นทหารตำรวจที่อยู่
ผู้บัญชาการตำรวจภาค
อืม
7ใช่ไหมฮะคุมอยู่นี่ผู้ว่าก็ไม่ได้คุมตำรวจ
ภาคเจ็ดอ่า อืม อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่ได้ดูตำรวจเลยนะ
อืม
สมัยก่อนยังดูนะยังคุมยังสั่งนะ
ใช่ใช่ ครับ
ตำรวจยังเกรงใจเดี๋ยวนี้
พอมาขึ้น
ไม่มีเลยทั้งไม่ว่าทั้ง ตำรวจที่ตรวจป้องกันอาชญากรรม
อ่า
แล้วก็งานสอบสวน
อืม
ผู้ว่าการจังหวัดเรียกสำนวนมาดูก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้มีปัญหาแต่ตามกฎหมายยังมีอำนาจอยู่นะแต่ตำรวจก็มีปัญหานายกก็ไม่แก้ไข
อืมอ่า อ่า อืมพอเกิดแหล่งอบายมุขต่างๆอ่ะไอ้ฝ่ายปกครองไปจับเสกส่งให้ตำรวจ
จะส่งให้ตำรวจสอบสวน
แต่ไม่มีอำนาจสอบสวนเองสอบสวนเองก็
ความจริง อำนาจสอบสวนเรื่องนี้ก็ยังลักลั่นอยู่
อืม
ฝ่ายปกครองจะใช้ก็ได้นะฮะแต่ว่าความที่ไม่ได้ผู้บัญชาหน่วยเหนือตั้งแต่รัฐมนตรีนะฮะปลัดกระทรวงเนี่ยก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็แก้ปัญหาให้มันมีความชัดเจนจริงจัง
อืม ครับ
นะฮะถ้าจะให้ชัดเจนนะออกกฎกระทรวงรองรับอำนาจตามพระราชบัญญัติการพนันสถานบริการนะ
เดี๋ยวเรามา ครับ อืม
จบเลย
เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องนี้ละเอียดครั้งที่สามนี่บ่อนการพนันระยองชลบุรี
ระยอง
นะฮะ นี่ก็ชัดเจนเลยนะยังขนาดเกิดในช่วงมีพรกฉุกเฉินมีพรบควบคุมโรคทำไมยังกล้าเล่นการพนันใหญ่โตอยู่นะพวกเนี้ย
ก็กล้าเล่นเดี๋ยวก็จ่ายตำรวจแล้วก็ต้องกล้าเดี๋ยว
อืมก็ไม่กลัว
ถ้าไม่เคลียร์ตำรวจเนี่ยจะกล้าเล่นไหม
นั่นนะสิใช่ไหม
บ่อนตามไอ้สุดท้ายนะไหม
ฮะ
ที่ระยองเนี่ยใหญ่โตนะ
อืม ครับ
มีการดัดแปลงมั่นคงแข็งแรงมีการดัดแปลงมีการเช่าอาคารมีทางหนีทีไล่มีที่จอดรถใหญ่โต
บ่อนใหญ่เลย ฮะ อืม ครับ
บ่อนนั้นเนี่ยพอๆกับบ่อนพระราม3เลย
อืมที่ยิงกันนะ
ลักษณะเดียวกัน
อืมแต่ก็เหมือนกันนะเวลาเกิดเหตุนี่เกลี้ยงหมดแล้วโดนกวาดหมด
ดีใหญ่กว่าด้วยใหญ่กว่า เกลี้ยง วอลเปเปอร์ยังเอาออกเลย เขาบอกเป็นโกดังใช่ไหมแต่โกดังติดวอลเปเปอร์
ติดวอลเปเปอร์มีกล้องวงจรปิด
เก็บสินค้าอะไร
เก็บสินค้า แต่ครั้งนั้นเขาก็ย้ายหลายคนอยู่นะทั้งที่ระยองที่ชลบุรีนะก็ย้ายผู้การ แต่
ก็เด้ง
เด้ง
ละคร
นะแต่ว่าก็เหมือนกันคือไม่มีการสอบสวนทางอาญาและวินัย
ใช่ไม่มีสุดท้ายไม่มีหรอกครับ
ครับก็ครั้งที่สี่นี่ก็มา
คุณปรัชญาชัยอยู่ในแวดวงข่าวเนี่ยเคยได้ยินตำรวจคนใดถูกลงโทษจากเรื่องบ่อนการพนันไหม หัวหน้าสถานีที่ย้ายเด้งเด้งเอาอย่าไปย้อนเป็น10 ปีเลย
เห็นปี
เอา 2 ปีเนี่ย
63เนี่ยนะเห็นตำรวจเขาแถลงใหญ่โตว่าเด้งไปตั้ง400คน
400
400 คนนะ
ลงโทษไล่ออกเขาบอกไล่ออกเขาชอบโชว์อยู่ด้วยว่าตัวเลขเนี่ย
โอ้โห ไล่ออก โชว์แต่ส่วนใหญ่ก็ไปมีแต่พวกคดีอะไรทุจริต
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องความผิดส่วนตัว
ส่วนตัว
ความผิดส่วนตัวเช่นว่าอะไรไปทำผิดอาญาเป็นความส่วนตัวนะ
ยาเสพติด
เรื่องยาเสพติดเรื่องไปทำร้ายเรื่องอะไรที่เป็นความผิดส่วนตัวขาดราชการหนีราชการเรื่องขาดราชการนี่เยอะนะ เขาก็ชอบเอามารวม ขาดราชการบางทีตำรวจเขาเบื่อก็หนีไปขาดไม่ทำมาทำงานทำการถูกไล่ออก
แต่เรื่องรับส่วยส่งให้นายนี่ไม่มีอ่ะ
ยืนยันว่าไม่มีถ้ามีช่วยเอาข้อมูลมา
<laughs> เดี๋ยว
ช่วยฝากไป
จะไปตามดูว่ามีป่ะ
ฝากถามโฆษก
ฮะ
อย่าถามโฆษกเลยถามผบ.ดีกว่าเดี๋ยวนี้อะไรอย่าไปถามโฆษกก็เลย
ครับ
ถามผบ.ตร.
โฆษกก็
นะหรือผู้บัญชาการคือผมว่าสื่อเนี่ยนะต้องเลิกถามโฆษกไม่ว่าจะเป็นโฆษกกองบัญชาการโฆษกอะไร
นี่ไงโฆษกตลก็แถลงเนี่ยโอ้โหฟันไม่เลี้ยงเนี่ยเด้ง
แต่เห็นไหมไม่มีปะ
ไล่ออก400 ราย
นอกรีดแต่ไม่มีนอกรีดเรื่องเก็บส่วยนะ
ไม่มี
เพราะเก็บส่วยเป็นเรื่องในรีดเหรอ เป็นจารีตแล้ว
<laughs> มันคือเขาจะไล่ยังไงนะเมื่อการเก็บเขาไม่ได้เก็บกินคนเดียวนี่ใช่ไหม
ถ้าเก็บกินคนเดียวโดนไล่ออก
โดนเนี่ยไอ้พวกเขาเรียกนักบินเนี่ย
นักบินนะเพราะนักบินเนี่ยจะโดน
โดนนะแต่ถ้าเก็บตามระบบ
แต่นักบินเวลามีเรื่องก็ไปเคลียร์
เคลียร์ได้
เคลียร์ได้เพราะก็คืนทุนไปถือว่าที่หามาก็คืนให้เจ้านายไป
อันนี้ก็เป็นกลายเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบต่อสังคมโดยเฉพาะไอ้รอบที่ 4ที่ทองหล่อเนี่ยนะ
ก็นี่ไงครั้งเนี้ยชัดเจนแล้วมันเกิดความเสียหายร้ายแรงนะ
ชัดเจนเลย ครับ
ผมว่าไม่ท่านนายกไม่ต้องไปพูดตอนนี้เห็นไหมท่านนายกท่านบอกว่าไปดำเนินคดีทั้งไอ้ผู้จัดการใช่ไหมแล้วใครเจ้าของที่แท้จริงก็ว่านู่นนี่นี่นั่นไป
ตามครับ
พวกนี้เดี๋ยวคงดำเนินคดีแต่ว่าปัญหาว่าจริงๆเจ้าของแท้จริงมันก็มี ยิ่งกว่าเจ้าของอีกนะ
ขาใหญ่
พวกหุ้นลม พวกในเครื่องแบบหุ้นลม
ครับ
พวกสถานบันเทิงพวกนี้พวกมีในเครื่องแบบเป็นหุ้นทั้งนั้น
ก็นอมินีในนั้นที่โดนศาลลงโทษไป2 คนผู้จัดการ
นอมินี อ๋อผู้จัดการนี่รับจ้างติดคุกฮะ
รับจ้างติดคุก
พวกรับจ้างติดคุก เด็กอายุ 30 กว่าลงทุน200
คือ
ล้านได้
200-300 ล้านใช่ไหม นี่คนไอ้ผบชนเขาแถลงว่าไม่มีไม่อนุญาตนะ
ใช่ใช่ไม่ใช่
เขายอมรับนะ
คือสถานบริการเนี่ยนะฮะผมว่าจริงๆท่านนายกเนี่ยท่านต้องโกรธนะท่านต้องซีเรียสนะ มันไม่ใช่ว่าเปิดเกินเวลาหรือว่าทำผิดเงื่อนไขการอนุญาตไม่มีใบอนุญาตแล้วใหญ่ขนาดนี้
ใครจะกล้าลงทุนนะ
ท่านนายกต้องเรียกผบ.ตร.
ครับ
เรียกผบชน.มาถาม ว่ามันอยู่ได้ยังไงแล้วไม่ใช่เพิ่งเปิด2
อืม
วันนะ
อืม
เป็นปีแล้วไม่ใช่เหรอเปิดปิดอยู่เป็นปีแล้ว
ครับเปิด ฮะ
ทั้งสองแห่ง
สองแห่ง
ไม่มีใบอนุญาตเขาขออนุญาตไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากมันใกล้สถานศึกษา
อ่า อืมใกล้โรงเรียน
ใกล้โรงเรียนโรงพยาบาล
ฮะ
เป็นข้อห้ามลูก300 เมตรมั้ง
ฮะ
ใช่ไหมฮะขอไม่ได้กูก็ไม่ขอ
อืมเปิดเลย
ยิ่งดีกว่าอีก
อืมไม่ต้องเสียตังค์
เพราะว่าพอไม่ได้อนุญาตไม่ได้ขออนุญาตก็ไม่ต้องมีใครมาตรวจ
อืม
สถานบันเทิงพวกนี้ตำรวจผู้น้อยไปป้วนเปี้ยนก็ไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวโดนด่า
เขาส่งให้ไปดูแล
ไม่ได้ส่งไม่ส่งเขาจะไม่ส่งตำรวจในเครื่องแบบไปยุ่ง
เหรอ อืม
เพราะมันเท่ากับไปรับรู้สิ่งที่ผิดกฎหมายไง
แต่ก็เวลารัฐมนตรีไปเขาบอกมาต้อนรับอยู่นะ เวลาจองอ่ะจองโต๊ะต้องไปจองกับตำรวจ <laughs> เพราะอะไร
เอานอก พวกใต้ดิน จะไปถามเขาบอกไม่ได้จอง
ไม่ได้จอง
ปัญหาประเทศไทยคืออย่างนี้ฮะสิ่งที่ประชาชนเขาบอกงี้พอราชการแถลงมาบอกคนละเรื่องหมดเลย
อืม
รัฐมนตรีก็ไม่ได้ไปฮะ
ไม่ได้ไป
เวลานี้รัฐมนตรีไปหรือเปล่า
แต่ว่าทางเนชั่นเขาไปสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ไอ้คนในผับอ่ะก็บอกก็ท่านก็มาท่านนะท่านรัฐมนตรี
เอามาเดี๋ยวเขาบอกโอ๊ยรัฐมนตรีมีตั้ง40 กว่าคน
<laughs> ไม่รู้คนไหน
สัมภาษณ์ฟ้าใสหน่อย
นะมันต้องเอาจริงๆเนี่ยอย่างนี้แล้ว กลายว่าไอ้รัฐมนตรีนักการเมืองที่เข้าไปเที่ยวเนี่ยก็ลอยตัวนะดร.มานะนิมิตมงคลอ่ะ ทางไอ้กลุ่มต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยเขาบอกให้สอบสวนเรื่องนี้ผิดจริยธรรม
ผิดจริยธรรมไปแล้ว
แต่ก็ไม่มีหน่วยงานสอบหน่วยงานไหนสอบเลย
รัฐมนตรีก็บอกผมก็ไม่รู้มันเถื่อนนี่ จริงรัฐมนตรีก็ไม่ผิดนะ
ถ้าจะไปเที่ยวใช่ไหม
ไม่ผิดจริยธรรม
อืม
ถ้าเขารู้ว่าเถื่อนแล้วไปเที่ยวอาจจะผิด
อืม
แต่ถ้าเหมือนเที่ยวผับเที่ยวบาร์รัฐมนตรีเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็อะไรโลกติเตียนเฉยๆใช่ไหมฮะ
อืม แต่อาจจะถูกวิจารณ์หน่อยว่าเรื่อง
รัฐมนตรีสาธารณสุขก็ยังชอบไม่ใช่เหรอเห็นร้องเพลงเรื่องอาบอบนวด
เขาก็เนี้ย ก็
ตรงนู้นตรงนี้ชื่นชม
เขาแนวนี้นี่อยู่แล้ว
เห็นไหมฮะ
<laughs> เขาแนวนี้อยู่แล้ว
สังคมไทยก็ไม่เคยถือสา
อืม
ความจริงอาบอบนวดนี่มันซ่องนะไปใช่ผมก็พูดแล้วไปเช้ามันเป็นซ่องป่ะ
ซ่องผู้ดีหน่อย
มันซ่องรูปแบบนึง
มีคลาสหน่อยมีคลาสหน่อย
เดี๋ยวนี้ คำว่าซ่องรู้สึกมันจะนั่นอ่ะเหมือนยาบ้าเดี๋ยวนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของคนจนไป
ดูภาษามันดูไม่
เดี๋ยวนี้ไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ทันสมัย
ก็แก้ปัญหาง่ายๆ
อืม
ด้วยการไม่มีซ่องก็คือเปลี่ยนชื่อซะ
อืม
เป็นสถานบริการเดี๋ยวนี้ผู้หญิงหลายคนนะฮะ
เป็นเล้าเป็นเล้าเป็นเล้า
เขาบอกทำอาชีพอะไรเนี่ยเมื่อก่อนบอกว่าเป็นโสเภณีนี่ก็โอ้โห ดูไม่ดี
ครับ
เดี๋ยวนี้บอกขายบริการพูดได้นะ
อืม ไม่นั่งดิ้งไงนั่งดิ้ง
นั่งดิ้งรู้อาชีพบริการ
มันดูดีรายได้ดีด้วย
กลายเป็นอย่างนี้ไปนี่คือการรณรงค์ของกลุ่ม นะฮะ NGO นะฮะที่ไปพยายามสร้างคำใหม่ๆขึ้นมา
อ่า อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหานะ
กลายเป็นสร้างความชอบธรรมให้ธุรกิจสีเทาเหล่านี้
เป็นความชอบธรรมขายบริการเลยเป็นความชอบธรรมพวกองค์กรหลายองค์กรก็เอาเรื่องขายบริการไปพูด
อืม
นะฮะขายบริการจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความผิดนะถ้าผู้หญิงเขาทำ
อืม
ตัวนะหมายความว่าแล้วก็ไม่มีเป็นผู้ธุระจัดหาไม่เป็นอะไรรบเร้านะ ก็ไม่ได้ผิดนะ
อืม
มันผิดที่คือกฎหมายเรื่องนี้เขาเอาผิดเฉพาะไอ้คนที่ไปหากินกับผู้หญิง แล้วก็มีพฤติกรรมอะไรที่มันน่าอับอายเช่นไปยืนริมถนนอะไรต่างๆ
พวกนี้ แต่กฎหมายก็ ห้ามทำหรือเปล่า
ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามแต่ห้ามคนไปหาประโยชน์จากผู้หญิง
อืม
ห้ามไม่มีพฤติกรรมอะไรที่มันน่าอับอายเช่น
แต่พวกค้ามนุษย์พวกค้ามนุษย์เนี่ย
ไปเดินชวนอยู่ริมถนน
จะมีกฎหมายค้ามนุษย์อยู่นะแต่ว่าผู้หญิงจะไป
ถ้าบังคับ
ขายบริการเองก็ไม่ผิดเหรอ
ไม่ผิด
อืม
ไม่ผิด ใช่ไหมฮะแต่คือเวลาทำอะไรเป็นธุรกิจมันก็ไม่ได้หรอกตัวมันไม่ถึงกันมันก็ต้องมีเอเย่นแต่ไอ้คนผิดคือเอเย่นเป็นธุระจัดหา
อ่า ไม่ได้ อ่า เอเย่น
เขาจึงเรียกว่าเป็นธุระจัดหาไงฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับพี่รุธถ้าเรื่องบ่อนไอเรื่องสถานบันเทิงทองหล่อเนี่ยเมื่อเกิดเรื่องแล้วเนี่ยเรื่องแดงมาแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกถ้าเด้งแล้วเนี่ยทุกคนก็มองเหมือนกันเด้งแล้วพอกระแสข่าวเงียบก็จะกลับมาอีกใช่ไหมไอ้
หล่อด้วยทอง นายกตัดหัวสักคน
ภูมิกับหลานเขย พลเอกประวิตรเนี่ยนะราชบุตรเขย <laughs> ฉายาเขาเนี่ย ภูมิกับทองหล่อเนี่ย
เวลาแม่ทัพจีนเวลาเขาต้องการสร้างบรรทัดฐานอะไรเขาตัดหัว
อืม
เสียบเพื่อสักคนเดียวเงียบหมดเลยไหม
อืมประจานเลยนะ
สงบเลย
พวกฮ่องเต้เขาทำ
นี่ไม่เคยมีใครถูกตัดหัวเลย
<laughs> อืม
น้อมน้อมแนมแนมหน่อมแนม
ก็เขาบอกแล้วลงโทษแล้วไง บิ๊กป้อมเขาบอกลงโทษไปแล้วทำถูกต้องแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ไม่เกี่ยวอะไรว่าไปตามกฎเกณฑ์ว่าไปตามระเบียบ
อืม
นะฮะ แล้วมันไม่ใช่การลงโทษด้วยกระบวนการนี้มันเป็นปาหี่นะคุณประชาชัย
อืมครับ
ไอ้เรื่องเด้งเนี่ย
อืม
นะฮะการเด้งเนี่ยไปเอาไปช่วยราชการ
ครับ
นะช่วยราชการ ปัจจุบันเนี่ยช่วยราชการมันต้องมีตำแหน่งเขาใช้เขาปฏิบัติราชการถ้าสังเกตให้ดีนะ
ศูนย์
ไอ้สปก
สปกนครบาลศูนย์ปฏิบัติการแล้วเขาไปปฏิบัติการอะไรกันนะ
ไม่สปก ก็นั่นน่ะสิศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยนะเป็นอะไรมันต้องกระฉับกระเฉงนะ
อืมอืมอืม
มันต้องเป็นอะไรที่ยังไงมีสถานการณ์แล้วตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาแล้วสถานการณ์นั้นจบไปแล้วก็ศูนย์นี้ก็ต้องจบไปด้วย
อืม ต้อง work ตลอดเลยนะ
แต่ตำรวจประเทศไทยเนี่ยนะมีศูนย์ปฏิบัติการมันทุกหน่วยเลย
แต่เวลาพาดหัวก็พาดหัวว่าเด้งเข้ากลุ่อ้าวแต่ชื่อมันเป็นศูนย์ปฏิบัติการ
ศูนย์ปฏิบัติการเป็นกลุ่ม
<laughs> นั่นขัดแย้งกันเองนะ
คุณประชัยก็ยังพลาดหัวกันอย่างนั้นเลย
เออ
ใช่ไหมฮะ
พอไปแล้วไม่ได้ทำงานไงก็ไปตบยุงบางทีก็เด้งไปตบยุงไงแต่ชื่อมันกลายเป็นกระฉับกระเฉงไง
อะไร ชื่อศูนย์ปฏิบัติการ operation
นั่นน่ะสิ
นะคำว่า operation นี่มันบอกเอ้ยต้องคึกคักเอาคนเก่งคนดีมานะ
เออ อืม
จากนู้นนี่อะไรเอาไอ้คนมีปัญหา คนทุจริตคนสอบถูกสอบสวนไปอยู่
อืม ครับ อืม
แล้วก็กินเงินเดือนโดยไม่ทำงานอีกบางคนก็ happy นะบอกเออดียุ่งยุ่งแล้วพักสัก
พัก พักก็หน่อย
30 วัน
ได้กลับมาใหม่
นายก็บอกเฮ้ยมึงก็ ทนทนหน่อยแป๊บเดียว
อืม ก็
คุณไปลองไล่ดู
อืม
มีใครที่ถูกเด้งไปแล้วสุดท้ายเนี่ยหนึ่งถูกไล่ออกปลดออกถูกลงโทษอ่ะมีไหมถูกลงโทษ
อืม
คุณวิชาก็มีไหม
ถ้าเป็นเรื่องส่วยนี่ไม่ค่อยเห็นนะนอกจากเรื่องส่วนตัวที่เราว่ากัน
ไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยอืม
มีใครไหมล่ะยกตัวอย่างลองไปเดี๋ยวไปกลับไปทำการบ้านมาก็ได้ว่าถามใคร
เดี๋ยวไปถาม ผบ. ตร.
ว่า
หน่อย
มีใครถูกลงโทษไหมไอ้ที่เด้งเด้งเนี่ย
งั้นถ้าจะเอาผิดทางอาญาวินัยทำไงเคสอย่างเนี้ยทั้งบ่อนระยองกับที่สถานบันเทิงทองหล่อเนี่ย
ก็ต้องตั้งอย่าไปตั้งว่ารับตังค์ไม่รับตังค์อันนั้นก็ตั้งไป
ไม่ใช่ตั้งตรวจสอบข้อดีอย่างเดียว
นะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี่มันไม่มีกฎหมายนะ
อืม
มันต้องตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเลยเป็นกรรมการนะฮะสืบสวนข้อเท็จจริงลงโทษทางวินัย
อ๋อเป็นชัดเลยลงโทษทางวินัย
ลงโทษเลยตั้งข้อหาได้เลยเข้ากล่าวหาเลยไม่ต้องนั่งงงอยู่ทุกวันนี้
อืมอืม
ผู้จัดการก็ยังงงๆอยู่ใช่ไหมมีไม่มีสอบกทมนู่นประเด็นมันผมดูข่าวเมื่อเช้า งงอยู่กทมนู่นนี่นี่นั่นขออนุญาตประเด็นมันสถานบริการ ตั้งโดยมารับอนุญาตใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มันผิดชัดเจนอยู่แล้ว
มันไม่รับอนุญาตมันไม่เกี่ยวกับกทมเพราะการอนุญาตเนี่ยนายทะเบียนในกรุงเทพนะ
อืม อืม
นายทะเบียนสถานบริการเป็นเรื่องของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อืม
นะฮะเป็นคนอนุญาตอาบอบนวดอาบอบนวดอะไรเนี่ยนะต่ออายุสนยศนะ
โดยตรงอยู่แล้ว อืม
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถ้าต่างจังหวัดเป็นเรื่องของผู้ว่าการจังหวัด
อืม
แต่ว่า ผู้ว่าการจังหวัดต่างจังหวัดเขาเป็นเฉพาะนายทะเบียนอนุญาตนู่นอนุญาตนี่นะแต่ กำลังที่จะตรวจสอบว่ามันมีการปฏิบัติผิดเงื่อนไขไม่เงื่อนไขก็ตำรวจ
อืม
แต่ของในกรุงเทพมหานครเนี่ยตำรวจเป็นทั้งนายทะเบียนและเป็นผู้ตรวจด้วย
อืม
อนุญาตแล้วก็ต้องตรวจดูว่าเขาทำตามเงื่อนไขการอนุญาตไหม
ไปตรวจด้วย แล้วทำไมเขา
แล้วก็ทำไมเอ๊ะไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันใครอนุญาตเมื่อไหร่
อืม อืม
นะสายตรวจนี่ก็ต้องดูแล้วทำไมทึมทำเนี่ยใครอนุญาตใบอนุญาตมีไหม
อืม อ่า
มันมีต้นเรื่องจากโรงพักไปไหมเพราะการอนุญาตต้องมาจากโรงพัก
อ่า
เวลากองบัญชาการเขาถามโรงพักว่าที่ยังไงพร้อมไหมพร้อม
ท้องที่ ท้องที่อืม
ใช่ แล้ว ตำรวจสายตรวจหายไปไหน หรือไม่ได้ตรวจเลย
ปกติก็ 191อ่ะ
ทั้งโอ้ทั้งสารพัดอ่ะ
สารพัดเยอะแยะไปหมด
คุณไปใช่ว่าสถานบันเทิงขนาดนี้ต้องจ่ายไหม
อืมทำก็ลงทุน200 ล้านอ่ะไม่มีใบอนุญาตอ่ะ <laughs>
ไม่จ่าย
ถ้าไม่จ่ายมันไม่กล้าเปิดอ่ะ
ไม่ ใช่ไหมฮะเขาก็ไม่กลัว
ใช่ไหม แล้วก็เปิดดึกดื่นตีหนึ่งบางทีก็บอกถึงเช้าอ่ะ
อ๋อ คือไม่มีใบอนุญาตแล้วมัน cover หมดละ
อืม
จะเปิดยันหว่างนะภาษาเปิดยันหว่าง
เพราะ ก็ปิดไฟหน้าร้านปิดไฟหน้าข้างในก็เปิดอยู่
ถ้า อะไรอ่ะ เส้นถึงก็ไม่ต้องปิดหรอก
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะ
มันเท่ากับยอมรับความผิดพลาดตัวเองหรือเปล่าผบชนแถลงว่าไม่มีไม่อ้าวแล้วคุณปล่อยให้เปิดได้ไงอ้าวแล้วคุณไม่ตรวจเนี่ย
ก็นักข่าวก็ไม่ถามต่อเอ้าไม่มีใบอนุญาตแล้วมันเปิดอยู่ได้ยังไงต้องคำถามนี้ต้องตอบไป
นั่นน่ะสิ ก็ผบชนก็ต้องตั้ง กรรมการเอาผิดอาญากับผู้กำกับทองหล่อ
จะเข้าข่ายละเว้นไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผบ ผบตรก็ต้องเอาผิดผบชน นายกก็ต้องเอาผิดผบตรเป็นทอดๆถูกไหม
ใช่ ผบ.ตร. ใช่ใช่
อืม
อย่างน้อยก็มีความบกพร่องแหละ
อืมบกพร่อง
นะถ้าคุณอ่ะไอ้เรื่องรับส่วยไม่รับส่วยเนี่ยเดี๋ยวหาหลักฐานว่าอีกทีหนึ่ง
เอาว่าไป
ส่วยแล้วจ่ายไม่จ่ายรับไม่รับนี่นะมันขึ้นอยู่กับไอ้นี่ออส
อืม ออสมีจะมี
เมียบิถ้าเขาพูดนะแต่ออสจะพูดก็ต่อเมื่อออสจะติดคุกติดตาราง
<laughs> เขาบอกเป็นเจ้าของอ่ะ อืม
แล้วก็ถูกลอยแพ ออสอาจจะพูดมาว่าผมเคลียร์นู่นเคลียร์นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตดีนะสื่อไม่มีโอกาสเข้าถึงออสเลย
อืม
ตำรวจไม่เปิดโอกาสให้สื่อเข้าถึงออส
อืมก็ว่า
ออสหน้าตาเป็นไงก็ไม่ค่อยโชว์ออกมานะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแท็กติกอีกอย่างหนึ่ง
เห็นสันทนาเขาโทรหาอยู่วันนั้น <laughs> ไม่เจอ
ไม่เจอ ออสนี่คนมาให้สัมภาษณ์นะว่าผมจ่ายนู่นนี่นี่นั่นนะผมมันดีนะ
อืมแต่เขาก็
แต่ว่าตำรวจเขาจะไม่ให้เจอหรอก
ส่วนใหญ่ เขาไม่เจอหรอกดีไม่ดีอาจจะทำมีปัญหามากหายตัวนะ
ไม่เจอหรอก แปลกประหลาดไหม ไม่มีใครรู้เลยเวลานั้นเขานัดออสไปสอบรู้สึกก็จะเรียกออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย วันไหนทราบไหม
อืม เรียกไปทาง
ก็เรียก2คนคือคนนี้เป็นผู้จัดการออสกับอีกคนนึงเนี่ยเป็นอะไรหุ้นใหญ่
หุ้นใหญ่
ข้อหมายเรียกวันไหนก็ไม่รู้ลองไป นั่นดูดิความจริงตำรวจก็ควรจะ ประชาสัมพันธ์นะ
เขาก็อาจจะทำเงียบๆสอบแล้วไม่เจออะไร
อ๋อสไตล์นี้เขาต้อง
ก็เงียบๆไง
ออกหมายเรียกมาเจอเงียบๆบอกว่าตอนนี้จะคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหามากเลย
อาจจะไม่บอกนักข่าวหรอก
ไม่ให้ใครยุ่งเลย <laughs> นักข่าวไม่ให้เจอออส
กลัวละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้ต้องหาสำคัญ
กลัวละเมิดออส
<laughs> กลัวละเมิดดอย
<laughs> ใช่ไหม ถ้าต้องเข้าข้างหน้าหลงหลังอะไรแบบเนี้ย
อันนี้ถ้าพูดรวมๆแล้วเนี่ยทั้ง 3-4 ครั้งเนี่ยเป็นการปล่อยปละละเลยที่อยู่ภายใต้หน่วยงานของนายกเนี่ยแล้วเราจะเอาผิดใครได้ท่านในเมื่อแค่เด้งไป ถ้าไล่ตนาทอดถึงที่สุดก็ต้องลงนายกนี่ใช่ไหม
ก็นายกเป็นผู้รับผิดชอบตำรวจแห่งชาติ คือเรื่องนี้พูดตรงนี้มันน่าตำหนิจริงๆนะ ไม่ใช่น่าตำหนิอ่ะมันถ้าพูดภาษาหยาบๆมันไม่รู้จะพูดไงเดี๋ยวพูด
นายกเขาบอกให้เป็นบทเรียนเป็นบทเรียน
ครั้งที่500
<laughs> มันบทเรียนอะไรนักหนามันหลายรอบแล้วเนี่ย
ครั้งที่ 500บทเรียนที่สอนไม่จำไม่รู้จักจำ
เวลานั่นก็ด่าชาวบ้านเวลากาดตกก็จิต
ด่าชาวบ้านกาตกโน่นนี่นี่นั่นไม่รวมมือผมจะได้ยังไง
ไล่สำนึก
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดโอ๊ยท่านพูดงี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
อะไรเลย ก็นี่คุณ
ท่านก็ไม่เคยแสดงอาการโกรธเจ้าพนักงานรัฐนะตำรวจ
คุยเขาต้องใช้ตำรวจเป็นใช้งานต้องใช้งานเขาไม่กล้าตำหนิมีแต่บอกให้ชาวบ้านเนี่ยให้กำลังใจตำรวจอ่ะพี่จำได้ไหมตอนนายกเขาลงไปพื้นที่ที่ในกรุงเทพอ่ะ
เขาบอกผมต้องใช้ตำรวจ ใช้งานตำรวจ เอา ให้กำลังใจ
ต้องให้กำลังใจตำรวจนะทำงานหนักเขาไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าตำรวจบกพร่อง
ต้องให้กำลังใจ ไม่เคยเลยไม่เคย7 ปีนี้ยังไม่เคยได้ยินเสียงเลย
ทั้งที่ประชาชนเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจมา
ครับ
ตั้งแต่เป็นคสช.มาแล้วอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ปฏิรูปตำรวจพอไม่ปฏิรูปตำรวจนั่นแหละมันก็กลายเป็นช่องโหว่เป็นเงื่อนไขให้เกิดโรคระบาดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าท่านปฏิรูปนะผมว่าเผลอๆไอ้การระบาดครั้งนี้ไม่เกิด
กลายเป็น ถ้าปฏิรูปเสร็จก็การ
เพราะว่าตำรวจเขาจะกลัว
กลัว
คือถ้าสมมติปฏิรูปว่า 2-3 ปีที่แล้วนะ แล้วก็มีระบบตรวจสอบมีนู่นมีนี่นะ
ครับ
ถามว่าผู้กำกับกล้าปล่อยอย่างนี้ไหม ผู้การกล้าไหมผู้บัญชาการกล้าไหม
โดยเฉพาะถ้าปฏิรูปงานสอบสวนที่เราเรียกร้องกันมาตลอดนะว่าไอ้งานสอบสวนนี่สำคัญ
ใช่ ใช่ใช่
นั้นผู้กำกับถ้าสั่งพนักงานสอบสวนไม่ได้ก็เอาพนักงานสอบสวนไปคุ้มครองธุรกิจสีเทาไม่ได้
ทุกฝ่ายใช่ใช่
ไอ้ธุรกิจสีเทามัน
ตอนนี้งานสอบสวนยังอยู่ในมือ
ผู้กำกับ
คนตำรวจ
ก็สามารถรับสวยได้เวลาทำผิดก็สั่งสำนวนได้ช่วยเหลือไอ้ธุรกิจสีเทานอกรีตได้
ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ สำนวนอยู่ในมือเขานะรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ในมือไม่มีใครรู้อะไรเลยกล้องเกิ้งมีหรือไม่มีภาพมีภาพไม่มีจะมีรัฐมนตรีกี่คนนี่ไม่มีใครรู้เลย
อยู่ในมือผู้กำกับ ครับ
แล้วจะอยู่กี่ชิ้นกี่เวอร์ชั่นไม่มีใครรู้
เขา หายหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> เห็นสสกทมเขาไปตรวจไม่เจออะไร
ไม่เจอหรอก
ไม่เจอไง
ไม่เจอหรอกก็เหมือนบ่อนพระราม3เจอไหม
แป๊บเดียวหายเกลี้ยง
ให้เกลี้ยง เสร็จยังถอดหมดยัง <laughs> เฮ้ยจะไปแล้วนะ <laughs> เห็นไหม
ก็
มันอะไรประเทศไทยก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เรา นะจริงๆ
การมาธิการตำรวจอะไรก็เงียบนะ
ก็นี่ไงว่า สุดท้ายแล้วคนที่ปล่อยปละเลยที่สุดคือนายกรัฐมนตรี
ท่านนายก
คุณอดุลเขียวบริบูรณ์เขาออกแถลงการณ์นั้นนะ
อืม อืมอืม
เขาบอกเป็นการปล่อยปละเลยผิด157เหมือนกรณีจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์อ่ะการระบายข้าวอ่ะก็ในเมื่อรัฐบาลเนี่ยเอาผิดยิ่งลักษณ์ว่าปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตเนี่ย
อืม อืม
เอาผิดนายกนะไม่ปล่อยปละละเลย ให้เกิดการทุจริตนะรับส่วยสถานบันเทิง
ใช่
บ่อนการพนันแรงงานเถื่อนนะทำให้เกิดระบาดความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่า
อืม
จำนำข้าวนะมากกว่าไหม
ก็โอ้มันผลกระทบวงกว้างเสียหาย
กว้างมากนะเอาผิดได้ไหมหนึ่งเอาผิดนายกได้ไหม
เป็น แสนแสนล้านแล้ว ถ้า157นี่ก็50-50นะพิสูจน์ยากนิดนึงแต่ก็ร้องปปชได้
ลองดู
เข้าข่ายจริยธรรมได้ เข้าข่ายไอ้คุณศรีสุวรรณน่าจะ action บ้างนะ
ร้องมึงนะแกไปร้องเรื่องอะไรนู่นเรื่องชนะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ผมนึกว่าแกจะร้องเรื่องนี้นะ
ชงให้แกหน่อยเดี๋ยวบอกให้คุณศรีสุวรรณไปไหนเรื่องนี้ มันเข้าข่ายแล้วนะมันเสียหาย
ปล่อยปละเลยมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะ 3-4 ครั้งนี่ใช่ไหม
ใช่เข้าข่ายปล่อยปละละเลยละ
เพราะว่าเขาเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจแต่คุณก็
ปล่อยปละละเลย ก็ใหม่ทำ
ซื้อเวลา
ซื้อเวลาไม่ทำ
แล้วก็ลักไก่ใช่ไหมปฏิรูปตำรวจก็ไม่ไปถึงไหนถ้าคุณปฏิรูปตำรวจเนี่ยตำรวจก็ไม่กล้าทำผิด
ไม่กล้า
แหล่งอบายมุขการพนันผิดกฎหมายก็จะไม่เปิด
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยมันน่าตกใจเหมือนนะว่าครั้งที่มีเรื่องของโควิดนะแล้วก็มีบทเรียนเรื่องบ่อนนะเอ้าไอ้นี่ก็ยังเปิดเหรอ
พนัน ยังกล้านะ
แล้วกลางเมืองกลางเนี่ยกรุงเทพเนี่ย เขาก็ยังเปิด
ก็นั่นไงไม่มันย่ามใจไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
แค่นายกซีกัน
เคได้
เขาคง <laughs> พี่ตู่ก็ไม่ว่าอะไร ผมว่าคงประมาณนี้นะ
ก็บอกเคลียร์ได้หมดเลย
โอเคได้ท่านนายกก็เข้าใจตำรวจดี
ครับนี่แหละครับ
ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเฉยๆก็ถูกหลอกไปเรื่อย
ที่เราพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมต้นทางกระบวนการยุติธรรมคือตำรวจเนี่ยมันสำคัญนะในการบังคับใช้กฎหมาย
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อนะ
เป็นฐานรากสำคัญของทุกเรื่องนะ
<laughs> มันเป็น
การเมืองเศรษฐกิจสังคมประชาธิปไตยเนี่ยถ้าอยู่ที่ตำรวจนะถ้าตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมายนะไม่ปล่อยปละละเลย นะให้มีการสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาผิดกฎหมายไม่ขออนุญาตหรือบ่อนการพนันเปิดกันจงครึ่มอย่างเงี้ย
ครับ รู้เรื่อง
มันก็ไม่มีช่องทางให้เกิด
สังคมก็ไม่เสียหายอาชญากรรมมันก็จะน้อยกว่านี้เยอะได้
อบายมุขแพร่กระจาย อาชญากรรมก็ลดลงโควิดก็จะไม่ระบาดนะครับ
ทั้งอาชญากรรมทั้งโควิด
ครับเอาละครับยุติธรรมวิพากษ์เบรกนี้พักช่วงนี้แล้วพักกันงวดหน้าพบกันเบรกหน้าครับ